ขนมหวานเราจะมาพูดถึงเรื่อง ว่าทำไมต้องเอาลูกตัวเอง ลูกที่ ลูกเรามาอยู่เมืองนอกด้วย เวลาที่เราได้ผัวต่างประเทศอะค่ะ หนึ่งหลักๆก็คือความรักลูกนะคะ ถ้าไม่ ถ้าไม่เอ่อ ถ้าไม่รักอะไม่เอามาอยู่ด้วยอะค่ะ แต่บางบางทีบางคนเอามาอยู่แล้วก็อาจจะ ปกป้องลูกตัวเองไม่ได้ก็มีนะคะ อันนี้ก็ แล้วแต่กรณีแต่ว่า โดยเนื้อเนื้อแล้วน่ะคือรักลูกแหละค่ะ อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดี เป็นคำสั้นๆ มันไม่มีคำอธิบายอย่างอื่นได้ ใช่ค่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ แต่ลูกส่วนมากก็เข้าใจนะ แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดแม่นะคือ คือแตะต้องไม่ได้จริงๆแล้ว ก็จริงอยู่เขาบอกว่าแม่มีหลากหลายใช่ไหม แม่มี เขาเรียก หลากหลายความคิดหลากหลายอะไรแบบนี้ค่ะ หลากหลายสไตล์ของคนแม่ใช่ไหม ประมาณนั้น แต่คิดว่า ทุกคนที่เป็นแม่รักลูกหมดแหละค่ะ ลูกอะสามารถเปลี่ยนไปได้เมื่อมีครอบครัวก็สามารถเปลี่ยนไปได้นะคะ ยิ่งเป็นลูกผู้ชายด้วยอะมีสิทธิ์เปลี่ยนเยอะ หลายคนเปลี่ยน ไปจากเดิมเยอะก็มี อันนี้ เป็นเรื่องจริง เพราะว่ามันถ้าเราก็เห็นมามันหลายคนก็เป็น จากลูกอีกแบบหนึ่งพอมีครอบครัวมีเมียตัวอย่างก็เปลี่ยนไป จริงค่ะ มีบางอย่างเปลี่ยนไปจริงๆประมาณนั้นเนี่ย ก็มาพูดสาเหตุทำไมเอาลูกมาอยู่ด้วย ถ้าลูกเข้าใจก็โอเคนะพาลูกมาอยู่ ถ้าลูกไม่เข้าใจก็ของเขาไม่อยากอยู่ใช่ไหมนี่เขาพาที่เขาถ้าเขาโตมาก แล้วเขาเราควบคุมเขาไม่ได้เขาก็อยากกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะมันก็เป็นสิทธิของแต่ละคน เพราะว่าบางทีมาอยู่เมืองนอกก็ไม่ได้ว่าจะร่ำรวยทุกคน ใช่ไหมคะแต่อยู่เมืองนอกบางทีการมาเนี่ยมันก็ได้ทั้งประสบการณ์ ได้หลายๆอย่างค่ะ หลายๆคนเขาอยู่เมืองนอก ดีขึ้นมีเยอะค่ะ ใช่ไหม กินอันนี้ มาคุยเรื่องกัน กินสองอันสีเขียวกับสีนี้ <laughs> ทำไมต้องพาลูกมาอยู่ด้วย Thairat ก็เป็นคนที่พาลูกมาแล้วลูกไม่เข้าใจตอนแรกๆนะคะ พอเขาโตเขาเข้าใจ เราก็เป็นแม่ที่เรียนรู้ และเข้าใจลูกเนี่ยค่ะ อยู่เคียงข้างลูกอะไรแบบเนี้ย แม่แต่ละคนก็สไตล์ไม่เหมือนกัน บางทีก็มีบ้าง แต่ลูกบาง บางทีถ้าเขามีครอบครัว แล้วเขาโตกว่านี้เขามีครอบครัวเขาก็อาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงก็ได้ แต่นั่นเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ของแต่ละคน ของตัวเองอะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด แม่ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ดี ถ้าในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ แต่เราก็ไม่ได้เลี้ยงลูกมาแต่เล็กๆเหมือนกันนะ เราไม่ได้เลี้ยงลูกมาแต่เล็กๆค่ะเหมือนกัน แต่รักลูกไหมรัก รัก หมายถึงตอนเป็นเบบีตอนอะไรเนี่ย เราไม่ได้เลี้ยง ใช่ไหมคะ เราส่งเงินเลี้ยง เท่านั้นเอง เพราะว่าเนาะ แต่ละ แต่ละความเป็นแม่แต่ละคนแตกต่างกันค่ะ ก็เลยมาพูดถึงว่าทำไมเอาลูกมาอยู่ด้วย เหตุผลหนึ่ง ที่สุดก็คือไม่มีเหตุผลใดๆเหนือความรักแล้วค่ะ นั่นแหละ <chuckles>